ตรวจนี้จะมีญาติโยมมามาไหมนะครับก็คุยกันอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้บอกกันนะครับถึงเวลาก็มาอย่างนี้แหละครับ พอหลายๆท่านโอกาสที่จะมากราบหลวงตาในช่วงกลางวันนั้นไม่มี หกโมงเลยเนาะ
ได้เวลาทำวัดเย็นแล้ว ทุกคนตั้งใจทำวัดเย็นพร้อมกัน พร้อมเพรียงกราบ กราบ กราบ โยโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใด เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองสวากขาโตเย นะภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด ตรัสไว้ดีแล้ว สุปฏิปันโน ยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ปฏิบัติดีแล้ว สัทธัมมังสัสสังฆัง อิเป อิสการเร ยะถาระ อารปิเต อภิปุชยามา ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาอย่างยิ่ง ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อันยกขึ้นตามสมควรแล้วอย่างไร สาธุโน ภันเต ภะคะวา สุจิระปรินิพพุโตเปีย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปรินิพพานนานแล้ว ทรงสร้างคุณอันสำเร็จประโยชน์ไว้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา ทรงมีพระหฤทัยอนุเคราะห์แก่พวกข้าพเจ้า ท่านเป็นชนรุ่นหลัง อีเปสกาเลทุกตาปนาการภูเตปฏิคันหาตัว ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จง